มาเถอะนะแม่มามาที่ลานนาเซ็นเตอร์มาร์ทของดีราคาประหยัด ช่างฝีมือดีถนัดสวยกะทัดรัดงามตา แปลงอย่างห้าลุงใจ
โอ้ยแปลงจ้างวางของให้ละอ่อนอยากละอ่อนเขาจะเปิดร้านขายของกา
โอ้เอาไม้ไผ่มาแปลงไผ่ว่าสะเตื้อไม้ไผ่เพื่อกับแปลงเล้าไก่อะกะของสำเร็จเพื่อก็มีขายหรือจะให้เพื่อมาติดตั้งก็ได้เพื่อมันเหมาะสมกับร้านของเฮาอ่ะ
ใครจะมาเป็นธุระแปลงฮื้อนี่มาแถม
ก็ปาร์ตี้ลานนาเซ็นเตอร์มาร์ทนะกะลุงใจอันนี้เอาไม้ไผ่มาแปลงมอดยอกอะกะ
มันไปจังไดมันยังงานแบบเพื่อจะมา
วัววัวไปวัว
อ้ออันยังแปลงปากเป็นหูเจ้าวอเหมือนจะกาอยากกินน้ำบักกะ
ต้องการแปลงชั้นวางของต้องลานนาเซ็นเตอร์มาร์ทรับทำเฟอร์นิเจอร์ทุกรูปแบบตู้แช่ของต่างๆอุปกรณ์ตกแต่งภายในร้านค้าและยังรับออกแบบผลิตพร้อมตกแต่งลานนาเซ็นเตอร์มาร์ทมีสาขาทั่วภาคเหนือต้องการสินค้าชนิดใดติดต่อลานนาเซ็นเตอร์มาร์ทโดยตรงสำนัก